สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบเจอกับ MeawStreamer อีกแล้ว แล้ววันนี้เรามีเทคนิคดีๆมาแชร์เพื่อนๆทุกคน นั่นก็คือ การตีทองแดง ตีทองแดงมันเป็นปัญหายังไง เพื่อนๆคนไหนที่เจอปัญหานี้เดี๋ยวต้องลองตามกันไปดูนะคะ ไปกันเลย เริ่มแรกพอเราเข้ามาใน map Rocky Road นะคะสำหรับใครๆที่ยังเพื่อนคนไหนที่ยังไม่รู้ว่า Rocky Road มายังไง Rocky Road เป็น map ที่อยู่ทางด้านล่างนะคะ จากทางจากหมู่บ้านของเรานั่นเองก็คือพอเพื่อนๆเกิดมาจากหน้าบ้านตัวเองเพื่อนๆก็เดินลงมาข้างล่างนะคะ ผ่านหน้ามาทิลดาแล้วก็ไคลี่นะ ลงมาที่ warp หนึ่ง warp ก็คือจะเจอ Rocky Road เลยนะ Rocky Road เป็น map ที่มีแต่หินสมชื่อเลยนะ ถนนถนนสายหิน <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็คือมีแต่หินจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่เขาจะ drop อยู่ใน map นี้ก็คือทองแดงนะคะ แร่ทองแดงหน้าตาเป็นยังไง แร่ทองแดงหน้าตาประมาณนี้ ซึ่งเป็น อ่า เป็น item ที่ไม่สามารถโอนได้นะ เป็น item คล้ายๆไม้หินแล้วก็หญ้านะคะ ก็คือไม่สามารถโอนได้นะ ตัวนี้นะ เจ้าตัวทองแดงนะ แล้วหน้าตาของทองแดงที่อยู่ใน map Rocky Road เป็นยังไง หน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเดินให้ดูนะ นี่ไงเห็นไหม เหมือนก้อนอะไรสักอย่างที่กองอยู่กับพื้นนะคะ แล้วก็มีสีแดงๆ อันนี้คือก้อนทองแดงนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆจะต้องตีมัน ประมาณ ถ้าโดยปกติจะตีประมาณเจ็ดครั้งหรือแปดครั้งนี่แหละ แต่ว่าอันนี้เรามีอุปกรณ์นะ อุปกรณ์ตัวนี้ที่สามารถคราฟเองได้ที่มาทิลด้านะคะ มันจะทำให้เราอะตีเจ้าตัวหินทองแดงเนี่ย แค่สี่ครั้ง สาม สี่นะคะ และมันจะ drop เป็นตัวก้อนทองแดงแบบนี้ออกมาสองก้อน เราก็ต้องตีเขาเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะเพื่อเก็บ แล้วมันเป็นปัญหายังไง ปัญหาก็คือถ้ามัน drop แบบนี้เรามองเห็นไม่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่บางอันอ่ะ มันจะ drop โดยที่ drop แล้วมีสิ่งกีดขวางแล้วบังอยู่อะไรแบบนี้มันทำให้เรามองเห็นยากอะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า แล้วมันเป็นยังไงกันนะไอ้ที่โดนบังนะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอกับไอ้เจ้าตัวที่เป็นปัญหาแล้ว ปัญหาใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้ากองอยู่เดียวๆ ก็คงไม่เป็นอะไร แต่อันนี้มันมีหินก้อนใหญ่ที่บังอยู่นะ มันทำให้เราตีที่ค่อนข้างยากนะ เดี๋ยวขอตีตรงนี้ออกก่อน แล้วเดี๋ยวจะวางให้ดูว่า เวลาถ้าเราตีมันแล้วอ่ะ มันจะอยู่ประมาณไหน เราก็ตีมันเลย เราจะมองเห็นมันหรือเปล่า นี่ไงคะ พอเราตี ถ้าเทียบจากตอนแรกเมื่อกี้ที่เราจะมองเห็นเม็ดทองแดงได้อย่างชัดเจนใช่ไหม แต่ตอนเนี้ยเรามองไม่เห็นอะไรเลย เราเรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ แล้วเราจะตีมันได้ยังไง วิธีการก็คือนะ เวลาทองแดงมัน drop อะเหมือนอันเนี้ย ถ้ามัน drop อะมันจะ drop อยู่อันแรกกับอันที่สองมันจะเฉียงเฉียงกันนะคะ เพื่อนก็สามารถอ่าคลิกลงไปได้หนึ่งทีใช่ป่ะ แล้วก็ลากเมาส์ลงมาอีกนิดนึง โอเค ลากเมาส์จากจุดนี้มาจุดนี้นะ ประมาณนี้ นี่นะ จุดนี้แล้วก็จุดนี้เมื่อกี้มันจะเป็นแนวเฉียง นี่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะว่ามันจะอยู่ประมาณไหน แล้วมันจะเป็นแบบนี้ทุกก้อนนะคะ ก็คือการ drop ของมันค่อนข้างจะเป็นรูปแบบการ drop เดียวกัน ก็คือจะ drop แบบเฉียง ถ้าเพื่อนๆสามารถหาอันที่หนึ่งเจอ แล้วอันที่สองเพื่อนๆก็แค่ลากเมาส์ทำมุมประมาณ สี่สิบห้า องศาจากเดิมลงมาสักนิดหนึ่ง แล้วเพื่อนๆก็จะเจอนะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูมุมอื่นอีก ถ้ามี ถ้ามีเพิ่มนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูก้อนนี้กันนะ จุดเดิมเลย หาอยู่หลายเม็ดเหมือนกัน <laughs> กว่าจะเจอนะ โอเค ก้อนนี้ก็เหมือนเดิมนะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง นะคะ ชิ้นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ ชิ้นที่สองอยู่ตรงนี้นะ ก็คือ สี่สิบห้า องศาเหมือนเดิมจากตรงนี้มาที่ตรงนี้นะ จากจุดที่หนึ่งมาจุดที่สอง ก็คือทำมุม สี่สิบห้า องศานะคะ เพื่อนๆก็จะเจอหินได้เลย สองชิ้นง่ายๆแบบนี้เลยนะ ใช้ได้กับทุกก้อนเลยนะคะ ที่บังก็คือการ drop ของทองแดงอ่ะจะ drop ออกมาเหมือนกัน ก็คือทำมุม สี่สิบห้า องศาเฉียงลงมานั่นแหละ ดังนั้นเพื่อนๆก็สามารถเอาเทคนิคนี้ไปใช้เวลาฟาร์มได้นะ มันทำให้เราสามารถหาทองแดงเจอง่ายแล้วก็ไม่ไปตีโดนหินอื่นๆนะคะ ก็โอเคเลยนะ อันนี้ง่ายมาก ลองเอาไปใช้กันดู แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะ สมมติ สมมติไม่ใช่สมมติ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ เอ่อ อยากรู้ว่า เอ๊ะ แล้วทองแดงมัน drop อะไรตรงไหนบ้าง มีจุดไหนบ้าง map หน้าตาเป็นยังไง เพื่อนๆสามารถเข้าไป ดู map นะคะ map เต็มที่ เราเนี่ยได้ทำไว้แหละ เออ ใน ในแฟนเพจนะ Facebook Fanpage เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปติดตาม แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดเอาไปไว้ใช้ดูได้นะคะ จะได้หากันง่ายๆ ฟาร์มกันง่ายๆ เดินง่ายๆ ว่าเออมันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณไหน นะ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็อย่าลืมกด ถูกใจแล้วก็ติดตามไว้ด้วย เพราะว่าเราจะมีข่าวสาร แล้วก็มีการอัปเดต map แล้วก็มีการอัปเดตอะไรใหม่ๆ เข้ามาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูก่อนนะ โอเค อันนี้ นี่นะคะเป็นหน้าตา map ที่เราทำไว้ให้ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วล่ะ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน แล้วสุขสันต์วันปีใหม่ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้เจอดอกไม้ เจอแร่ทองแดงเยอะๆไปเลย บ๊ายบาย